สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราเล่นเกมนี้จนจบนะคะ เราก็จะมาขอเล่าเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเกม No I'm Not a Human ให้ฟังกันนะคะ ตัวเอกของเราเนี่ยไม่มีชื่อนะคะ ได้อาศัยอยู่ที่ชานเมืองในฟาร์มแห่งหนึ่ง แล้วก็เริ่มมีผู้คนต่างๆเข้ามาหาเขาที่บ้านนะคะ รวมถึงคนแปลกๆด้วย ผู้เล่นเนี่ยจำเป็นจะต้องระบุนะคะ ว่าใครคือตัวจริง หรือใครคือร่างโคลน ซึ่งจะเรียกอีกอย่างว่าผู้มาเยือนนะคะ เนื้อเรื่องเริ่มจากสถานการณ์อะไรสักอย่าง ที่ทำให้ดวงอาทิตย์เกิดการร้อนจัดทำให้สิ่งมีชีวิตประหลาดคลานออกมาจากใต้ดินแสงอาทิตย์จากดวงอาทิตย์ทำให้อุณหภูมิภายนอกสูงขึ้นมาก จนถึงขั้นที่การออกไปข้างนอกในเวลากลางวันอาจทำให้เกิดแผลไหม้ และในที่สุดก็นำไปสู่การเสียชีวิต นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้แปลกหน้าจำนวนมากจึงมาเยือนบ้านของตัวเอกเพื่อมาเคาะประตูขอความช่วยเหลือ และหลบหนีจากความร้อนภายนอกนะคะ ท่ามกลางสถานการณ์ทั้งหมด รัฐบาลได้เริ่มภารกิจทำความสะอาดและจัดตั้งเขตกักกันโรคโดยจัดตั้งองค์กรที่ชื่อว่าฟีมาเพื่อแยกผู้ต้องสงสัยและผู้ที่มีอาการติดเชื้อโรคแปลกๆ ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขากลายเป็นภัยคุกคามหรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ดินนะคะ เนื้อเรื่องหลักเรื่องราวเริ่มจากตามปกติเลยค่ะ ยกเว้นฉากสนทนาระหว่างเพื่อนบ้านกับตัวเอก เพื่อนบ้านเล่าว่าเขาเพิ่งกลับมาจากการท่องเที่ยวกับครอบครัว และลูกสาวเขาที่กำลังเตรียมเข้าเรียน จะมีเมืองสมมุติที่เป็นชายหาดนะคะ ซึ่งอาจจะมีทะเลหรือทะเลสาบ ต่อมาเพื่อนบ้านเยี่ยมตัวเอก แล้วก็เตือนถึงสิ่งที่เขาได้ยินเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดนะคะ ที่เรียกว่าผู้มาเยือน เขากำชับกับตัวเอกว่าให้ระวังคนที่ปล่อยเข้ามา และต้องดูให้แน่ใจว่าเขาไม่อยู่คนเดียวในบ้าน เนื่องจากมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่มาเยี่ยมบ้านและฆ่าคนที่อยู่บ้านตามลำพังนะคะ ไม่นานลูกสาวเพื่อนบ้านก็มาค่ะ แล้วพวกเขาก็กลับไปพร้อมกัน หลังจากนั้นตัวเอกก็เริ่มมีผู้มาเยือนคนแรกค่ะ ซึ่งคือชายร่างสูงแล้วก็หญิงไร้บ้านตามปกติแขกเหล่านี้สามารถทดสอบได้โดยแนวทางการดูลักษณะนะคะ ตามช่องทีวีแห่งชาติที่รายงานอาการที่คนที่มาเยี่ยมเนี่ยจะมีลักษณะหรือแสดงออกประมาณไหนนะคะ ลักษณะแรกนะคะ คือมีฟันที่ขาวสะอาด และด้วยเหตุนี้นะคะ ตัวเอกจึงสามารถทดสอบคน2คนแรก โดยการให้เขายิ้มเพื่อดูลักษณะฟันนะคะ แล้วเขาก็ได้ทำความรู้จักพวกเขาเนี่ยว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเขาเป็นยังไงเนาะ ในเกมเนี่ยจะมีโทรศัพท์ที่เราสามารถติดต่อกับเพื่อนบ้านได้และสามารถติดต่อร้านค้าที่ใกล้เคียงได้เพื่อสั่งสินค้าต่างๆได้ค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มอันนี้นะคะ ซึ่งจะช่วยให้ตัวเอกตอบคำถามเพิ่มเติมได้หรือว่าเพิ่มเติมระดับพลังงานได้ ข้างๆโทรศัพท์นะคะ จะมีรูปของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นสมาชิกในครอบครัวคนสำคัญของเขานะคะ จากที่ไปหาอ่านมานะคะ ตัวเอกเนี่ยได้แยกทางกับพ่อแล้วก็ครอบครัวของเขานะคะ แล้วเขาก็ใช้ชีวิตโดดเดี่ยวตามลำพังนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นน้องสาวหรือแม่ของเขานะคะ รู้แค่ว่าคนนี้น่าจะสำคัญมากนะคะ แต่ตอนนี้เธอไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะ ตกกลางคืนจะมีพนักงานส่งของมาส่งค่ะ การจัดส่งเนี่ยจะเกิดขึ้นเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น มิฉะนั้นพนักงานอาจจะถูกแดดเผาได้นะคะ เมื่อเวลาผ่านไป 2-3 วันเนี่ยเราจะได้พบกับชายร่างสูงซีดที่ยืนอยู่นอกบ้านจ้องมองตัวเอกโดยตรงนะคะ ราวกับเขากำลังพิจารณา ค้นหาเหยื่อรายต่อไปของเขานะคะ หากถ้าคุณอยู่หลายคนในบ้านเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเพราะเขาจะไม่ทำอะไรคุณ แต่หากคุณอยู่ในบ้านคนเดียวเนี่ยเขาจะฆ่าคุณทันทีนะคะ ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่โคตรแปลกประหลาดเลย ที่เขาจะไม่โจมตีเมื่อคนอยู่ในบ้านมากกว่า1คนนะคะ แต่สิ่งมีชีวิตเนี้ยสามารถฆ่าคนไปหลายคนแล้วเหมือนกัน โดยมีศพบางส่วนถูกทิ้งไว้ข้างนอก และศพเหล่านี้น่าจะเป็นเหยื่อของชายร่างสูงผิวซีดคนนี้ค่ะ ในเวลาถัดมาเราจะค้นพบกับอีกหนึ่งวิธีในการทดสอบนั่นก็คือการดูลักษณะของผู้มาเยือนนะคะ สิ่งดังกล่าวเนี่ยจะมีเกี่ยวกับเหมือนเล็บสกปรกนะคะ ซึ่งมันก็ดูไม่ชัดเจนอะแล้วก็มีสัญญาณหรือลักษณะอื่นๆล้วนแต่ไม่ชัดเจนทั้งนั้นนะคะ และสัญลักษณ์เหล่านี้ก็เป็นเพียงอย่างเดียวนะคะ ที่นำไปสู่ความไม่ไว้วางใจระหว่างผู้คนในชีวิตจริง ซึ่งนำไปสู่ความรุนแรง ความวุ่นวาย และความตื่นตระหนก และในที่สุดก็อาจถึงขั้นการฆาตกรรมกันเอง ความรุนแรงและอาชญากรรมเนี่ยเพิ่มขึ้นเกี่ยวข้องโดยตรงกับเหตุการณ์หายนะในครั้งนี้เลยนะคะสำนักงานบริหารจัดการเหตุฉุกเฉินของรัฐบาลกลางหรือเรียกสั้นๆว่าฟีมาเนี่ยซึ่งได้รับเงินทุนจากรัฐบาลเพื่อปกป้องประชาชน ระบุผู้มาเยือนแล้วก็กำจัดพวกเขาค่ะ เจ้าหน้าที่ฟีมาเนี่ยสวมชุดป้องกันอันตรายจากสารเคมีครบชุด เพื่อป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อหรือโรคต่างๆที่ปรสิตนำมานะคะตามการเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนว่านักต้มตุ๋นจะพยายามเอาเปรียบผู้ที่เปราะบางด้วยการเสนอบริการทางจิตวิญญาณและศาสนาให้กับผู้ที่หวาดระแวงหรือตื่นตระหนก เราจะได้ยินทางวิทยุว่าองค์กรหนึ่งน่ะสร้างความตื่นกลัวให้กับผู้คน โดยบอกพวกเขาว่าใครๆก็สามารถมีอาการเดียวกับผู้มาเยือนได้ เล็บที่เปื้อนฝุ่น ฟันขาวหรือตาแดง ใครๆก็สามารถเป็นได้ การหลอกล่อผู้คนให้เชื่อว่าถึงแม้พวกเขาจะไม่ใช่ พวกเขาก็อาจเป็นได้ เมื่อทำเช่นนั้นนะคะ พวกเขาก็อธิบายว่าจะมีจิตวิญญาณในตัวของพวกเขา และพวกเขาสามารถเสนอบริการได้หากติดต่อเบอร์ตึ๊ดๆๆซึ่งแน่นอนว่ามันต้องเกี่ยวกับเงินแน่นอนค่ะ สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของมนุษย์ และวิธีที่บางคนเลือกที่จะเอาเปรียบใครก็ตามไม่ว่าภายใต้สถานการณ์แบบไหนนะคะ เมื่อเราโทรไปนะคะ พวกเขาจะบอกเกี่ยวกับกิจกรรมแต่ละอย่างการกระทำคล้ายกับพวกลัทธินักต้มตุ๋นที่หลอกให้คนเข้าไปในลัทธิแล้วก็จ่ายตังค์นะคะ แล้วการโทรในแต่ละครั้งนั้นก็ดูเหมือนจะถูกเรียกค่าธรรมเนียมการปรึกษาทุกครั้งด้วยนะคะ เมื่อทุกอย่างสิ้นสุดลงนะคะ กลางคืนก็ได้มาถึง เราจะได้พบกับชายร่างสูงซีดน่ากลัวเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ดูเหมือนเขาจะสังเกตเรามาสักพักแล้วแหละ แล้วเขาถามว่าประตูของเราเนี่ยแข็งแรงพอไหม เพราะเขาต้องการเข้าไป เขาเหมือนจะพยายามหลอกล่อเพื่อที่เขาจะเข้ามาโจมตีเรานะคะ แล้วพอเขาได้ยินเสียงกระซิบอะไรสักอย่างเนี่ยรอยยิ้มของเขาก็หายไปนะคะ แล้วเขาก็พูดว่าวันนี้เป็นวันที่โชคดีของตัวเรานะแล้วก่อนที่เขาจะจากไปนะ มันก็จะมีข้อความหนึ่งขึ้นมาว่าแขกเหล่านี้จะอยู่ในบ้านของคุณได้อีกนานแค่ไหน ประมาณว่าจะขู่โจมตีคนในบ้านและตัวเอก ไม่นานก็มีคนมาอีกนะคะ เขาเป็นชายลึกลับที่สะพายกระเป๋าเป้นะคะ ซึ่งเรียกตัวเองว่าผู้ทำนาย เขาปรากฏตัวขึ้นเพื่อขอให้พระเอกเนี่ยปล่อยแมวเข้าไปในบ้านนะคะ เนื่องจากแมวเนี่ยจะช่วยตัวเอกรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ในไม่ช้า เขาไม่ได้พูดอะไรนะคะ แล้วก็จากไป เมื่อเรามองไปที่หน้าต่างนะคะ อีกครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ฟีมาแล้วก็ทหารหน่วยทหารติดอาวุธเนี่ยกำลังเดินตรวจบริเวณภายนอกเพื่อเก็บตัวอย่างดินและสังเกตพื้นที่นะคะ เมื่อตัวเอกเข้านอนเนี่ยวันใหม่ก็ได้เริ่มขึ้นนะคะ เขาฟังเสียงวิทยุอีกครั้งในครั้งนี้เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับช่องรายการทฤษฎีสมคบคิดที่เชิญนักวิทย์มาพูดเกี่ยวกับผู้มาเยือนนะคะ และความชอบธรรมของพวกเขาเนี่ยก็ได้มาก่อนที่เขาจะมาถึงด้วยซ้ำนะคะ พวกเขาก็ได้รู้ว่าเขาได้หายตัวไป แล้วก็เอกสารทั้งหมดเนี่ยของเขาก็ถูกขโมยไปด้วยหากมีสิ่งไหนที่ดูเหมือนจะระบุตัวตนของรัฐบาลได้ก็เหมือนจะหายไปทั้งหมดเลยนะคะ แสดงว่ารัฐบาลเนี่ยก็คือไม่มีการซื่อสัตย์กับเรา และยังมีอีกปริศนาหลายๆอย่างเลยนะคะ ที่เราไม่รู้นะคะ จากนั้นตัวเอกก็ได้พบกับตัวละครอีกตัวที่น่าสนใจค่ะ เขาดูเป็นคนที่ร่าเริงและมีความสุขเสมอนะคะ คอยอยู่เป็นกำลังใจให้เราเสมอ แต่พอเขาเนี่ยอยู่ตามลำพังนะคะ เขาจะดูเศร้าแล้วเหมือนกำลังต่อสู้กับความทรงจำอะไรสักอย่าง เมื่อเราเข้าไปพูดกับเขานะคะ เขาได้อธิบายว่าเขาต้องร่าเริงและใจดีในชีวิตนี้ เพราะบางครั้งเขาเคยโกรธและหยาบคาย ประสบการณ์ตรงนี้ทำให้ทบทวนการกระทำของเขา และเขาก็พูดถึงคนคนหนึ่งที่เขาเคยโจมตีนะคะ ซึ่งคนคนนี้พยายามช่วยเหลือเขา แต่สุดท้ายก็จบไม่ดีนะคะ เพราะคนคนนั้นไม่แน่ใจว่าอาจจะเสียชีวิตหรือหายตัวไป อันนี้คือเขาไม่ได้บอกให้แน่ชัดนะคะ และในตัวเกมนะคะ ยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เราสามารถดูลักษณะตัวเองได้ค่ะว่ากำลังจะเป็นผู้มาเยือนหรือเปล่า เราอาจจะสามารถแพร่เชื้อใส่กันได้เหมือนซอมบี้หรือเปล่านะคะ หรือรัฐบาลกำลังหลอกเราหรือวางแผนอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แล้วมีอีกเรื่องเพื่อนบ้านนะคะ ยืนยันว่ามีบางอย่างที่น่าสงสัยเกี่ยวกับฟีมาแล้วก็สถานการณ์ทั้งหมดนะคะเขาอธิบายว่าคืนนึงเนี่ยฟีมาได้ปรากฏตัวแล้วก็สุ่มเลือกคนคนหนึ่งพาตัวพวกเขาไป พวกเขาไม่ได้อธิบายอะไรนะคะ เพื่อนบ้านเลยสงสัยกับรัฐบาลนะคะ เพื่อนบ้านรู้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันเลวร้ายมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเขาก็เลยขอให้ตัวเอกเนี่ยดูแลลูกสาวของเขาหากมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเขานะคะ เพราะว่าลูกสาวของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่เขารักที่สุดในโลกนะคะ เมื่อกลางคืนมาถึงนะคะ เพื่อนบ้านของเราเนี่ยดันถูกฆ่านะคะ โดยคนที่เขารับมาไว้ในบ้านนะคะ คือลูกสาวของเขาเนี่ยร้องไห้แล้วก็เคาะประตูขอเราเข้ามานะคะ เพราะพ่อของเขาเสียชีวิตแล้วเนาะ บ้านของเขาเนี่ยถูกไฟไหม้โดยคนที่มาฆ่าแล้วตอนนี้ก็ลูกสาวเขาก็โคตรน่าสงสาร แล้วก็มีคนมาเคาะประตูนะคะ จะเห็นว่าหญิงคนนึงเนี่ยกำลังอุ้มแมวเปอร์เซียไว้พร้อมกับถามด้วยท่าทีแปลกๆว่าเราเปิดร้านหรือเปล่า เหมือนกับว่าเราเป็นร้านกาแฟ เมื่อปล่อยแมวเข้ามาดูเหมือนไม่มีเสียงเคาะประตูในคืนนั้นเลยค่ะ เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างนะคะ จะเห็นชายร่างเตี้ยนะคะ ถืออาวุธเนี่ยกำลังถูกชายร่างสูงซีดนะคะ จับศีรษะของชายคนหนึ่งอย่างคุกคามแล้วก็รุนแรงนะคะภาพนี้แสดงให้เห็นถึงพลังและความแข็งแกร่งของชายผิวซีดร่างสูงนะคะ ซึ่งตอนนี้มุ่งความสนใจไปที่บ้านของตัวเอก แล้วก็ยิ้มเยาะเย้ยให้เขาในทุกๆคืนเลยค่ะ เพื่อรอให้ตัวเอกอยู่คนเดียว มีข้อสงสัยนะคะ หากชายคนนี้สามารถจัดการกับทหารที่ได้รับการฝึกฝนอย่างมืออาชีพและผู้ที่มีอาวุธได้ ทำไมเขาไม่สามารถจัดการกับคนที่อยู่ในบ้านไม่กี่คนได้ และทำไมเขาถึงเข้ามาได้ ต่อเมื่อคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยต้องอยู่คนเดียวด้วย หรือมันอาจจะเป็นคำสาปอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะคะ ต้องติดตามต่อไป เวลาต่อมานะคะ ขณะที่ตัวเอกเนี่ยกำลังนอนหลับในตอนกลางคืนนะ ข่าวตอนเช้าทางทีวีได้รายงานเกี่ยวกับการปรากฏการณ์การมาเยือนที่อาจจะแพร่เชื้อได้ยืนยันว่าใครๆก็สามารถเป็นผู้มาเยือนได้ โดยมีการแจ้งอาการให้กับประชาชนได้ทราบ เมื่อได้คุยกับชายใจดีคนหนึ่งเขาก็ได้เปิดเผยว่าคู่หูของเขาเนี่ยเสียชีวิตแล้ว ขณะที่เขากำลังออกจากบ้านจากการทะเลาะกันน่ะ แล้วเขาก็กลับมาพบว่าชายคนนั้นเสียชีวิตในบ้านที่ถูกไฟไหม้ ความทรงจำอันน่าโศกเศร้านี้ก็ยังอยู่กับเขาตอนนี้นะคะ เขาต้องเรียนรู้จากมันแล้วก็แสดงความเมตตาต่อผู้อื่น เพราะไม่มีใครรู้ว่าเมื่อใดชีวิตของพวกเขาจะจบลงนะ เมื่อพยายามพูดคุยกับลูกสาวเพื่อนบ้านนะคะ พบว่าเธอแบบโศกเศร้าและเจ็บปวดอย่างมากนะคะ ดังนั้นตัวเอกจึงให้เวลาและพื้นที่กับเธอมากขึ้นนะคะ ทางวิทยุนะคะ เราได้ยินหมายเลขบริการใหม่ที่เรียกว่าที่น่าจะเรียกว่าโฟนรูเล็ตนะคะ ซึ่งเราจะเชื่อมต่อกับผู้คนแบบสุ่มเพื่อพูดคุยกับบุคคลที่เราเชื่อมต่อจากบริการรูเล็ตทางโทรศัพท์นะคะ ก็มีสาวคนนึงนะคะ ได้อธิบายว่าเธอได้เดินทางไปยังสถานที่ที่เหน็บหนาวแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอได้ยินเกี่ยวกับภัยพิบัติ ซึ่งยืนยันว่ามันมีสถานที่ที่หนาวเย็นอยู่ที่นั่นจริงๆนะ จากที่พวกเขาอธิบายไม่มีการเติบโตหรือว่าหินที่มากพอนะคะ เขาอาจจะอธิบายว่าเป็นประเทศไอซ์แลนด์หรือเปล่าไม่รู้นะ จากนั้นเธอก็พูดว่าเธออยากให้เพื่อนที่ดีที่สุดของเธอไปกับเธอด้วย และเมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้นทั่วโลกเนี่ย พวกเขาจึงสั่งห้ามเที่ยวบินและการเดินทางทั้งหมดนะคะ ซึ่งส่งผลให้ทั้งสองเนี่ยแยกกันไปตลอดกาลเลย จากนั้นเขาก็สารภาพว่าเธอรักเขาคนนี้มากแล้ว แต่ว่าทั้งคู่ก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้สารภาพรักกันนะคะ ทำให้เธอรู้สึกเสียใจจนถึงทุกวันนี้นะคะ ในที่สุดตัวเอกได้เปิดเผยข้อมูลตัวตนของตัวเองขึ้นมานะคะ เขาบรรยายว่าเขาเป็นคนเหงาที่ไม่มีใครเลย เขามีความสัมพันธ์ที่แย่มากกับพ่อของเขา และตอนนี้ครอบครัวของเขาก็ตายไปหมดแล้วนะคะ บ้านที่เขาอาศัยอยู่คือสิ่งเดียวที่พวกเขาเหลือให้นะคะ เท่าที่ฟังดูนะคะ เหมือนพวกเขาจะห่างเหินกัน ไม่เคยพูดคุยกันเลยจนกระทั่งแบบว่าฝ่ายเสียชีวิตไปนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะสำนึกผิดที่ได้บ้านที่พวกเขาตั้งใจสร้างขึ้นมาภายใต้ชื่อของเขานะคะ ตัวเอกเนี่ยวางโทรศัพท์ลงและครุ่นคิดถึงอดีตนะคะ จากนั้นเขาก็เข้านอนและตื่นขึ้นในตอนกลางคืนค่ะ ทันใดนั้นฟีมาก็มาเคาะประตูพาคนอีกคนไปนะคะ คนที่เขาสัญญาว่าเขาจะดูแลให้ปลอดภัยนั่นก็คือลูกสาวของเพื่อนบ้าน เนื่องจากไม่สามารถทำอะไรได้นะ ก็ถามขึ้นมาว่าบุคคลอื่นที่เนี่ยพาไปกับผู้สวมชุดป้องกันอันตรายเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนกัน ตอนแรกคือเขาก็ดูลังเลนะคะ จากนั้นเขาก็อธิบายว่าอยู่ในช่วงกักตัวอยู่นะอะไรอย่างนี้ หลังจากนั้นบุคคลนั้นก็ถูกส่งกลับคืนอะไรประมาณนั้น นั่นก็เป็นสิ่งที่น่าสงสัยมากนะคะ แล้วเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ว่ามันโกหกหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีใครได้กลับมานะคะ ขณะที่พวกเขากำลังจากไปนะคะ ตัวเอกกลับถูกทิ้งไว้เพียงความโกรธและเครียดแค้นต่อพวกเขานะคะ ในนั้นเราก็ได้ รับการเยี่ยมเยียนจากชายร่างสูงซีดอีกครั้งนะคะ หน่วยงานนี้ก็เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น พวกเขาถามเกี่ยวกับชายที่สวมชุดป้องกันอันตราย แล้วก็พยายามยุยงให้เราลงมือทำอะไรสักอย่างด้วยตัวเองนะคะ แทนที่จะปล่อยให้พวกเขาทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการนะคะ เขาได้กล่าวว่าช่วงนี้สถานการณ์ค่อนข้างลำบาก เพียงสิ่งหนึ่งและสิ่งหนึ่ง ฉันพูดถูกไหม เราควรจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองหรือไม่ แต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้เลย คุณสามารถป้องกันความตายได้ไหม แล้วคุณสามารถหยุดน้ำท่วมและไฟไหม้ได้หรือเปล่า สิ่งที่คุณทำได้คือการหยุดการเต้นของหัวใจของคุณ ฟังนะ คุณอยู่บ้านคนเดียวเหรอ เหตุใดคุณจึงยังดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดในโลกใหม่อยู่ล่ะ ทำไมปัจจุบันสุนัขครองโลก และมีเพียงสุนัขเท่านั้นที่รอดชีวิตจากความกลัว คุณคงเข้าใจสิ่งที่ฉันหมายถึงใช่ไหม มันไม่มีทางกลับไปสู่ชีวิตที่คุณเคยรู้จักหรอก ครั้งหน้าที่เราเจอกันสิ่งต่างๆคงน่าสนใจมากกว่านี้ ขณะที่เขากำลังพูดข้อความอันน่ากลัวอันหนักหน่วงนี้นะก็ได้จากไปนะคะ แต่ตอนนี้เขากลับสนใจตัวเอกมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เขาอยากจะทำลายตัวเอกนะทางจิตใจแบบอย่างหนักด้วยซ้ำอะเมื่อมองไปข้างนอกหน้าต่างนะคะ เราก็จะเห็นเจ้าหน้าที่ฟีมานะคะกำลังทำความสะอาดพื้นที่ที่เกิดเหตุสังหารหมู่อีกด้านหนึ่งอะมีหัวกะโหลกศีรษะวางอยู่บนหลักชายร่างสูงซีดเนี่ยคนนี้จะเป็นภัยคุกคามต่อตัวเอกโดยตรงเลย เหมือนว่าเขาทำทุกอย่างไม่จนกว่าจะแบบฆ่าตัวเอกได้อะในขณะที่ตัวเอกนะคะมองไปที่ซากปรักหักพังของบ้านเพื่อนบ้านนะคะก็มองดูเห็นแสงเหนือที่ฉายลงมาจากท้องฟ้าอย่างสวยงามนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแสงเหล่านั้นนะมันกระจายไปในหลายส่วนของโลกมากแค่ไหน หลังจากนั้นตัวเอกก็นอนหลับนะคะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เขาก็ได้เปิดทีวีนะคะ ก็ได้เห็นสัญญาณของผู้มาเยือนอีกอันนึงนะคะ ก็คือการถ่ายภาพค่ะ ก็คือจะเห็นจุดสีดำบนภาพ ซึ่งแสดงให้เห็นออร่าสีดำบนตัวพวกเขา นี่ก็เป็นหนึ่งสัญญาณเพียงไม่กี่ตัวนะคะ ที่ถือว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องในการระบุของตัวตนของพวกเขา เนื่องจากสัญญาณอื่นๆน่ะล้วนเป็นลักษณะของปกติของมนุษย์เลยอะใครๆก็สามารถมีตาแดงได้หากนอนดึกขยี้ตาหรือแม้กระทั่งกินกาแฟ ใครๆก็สามารถโกนขนรักแร้ได้ แล้วก็มีสิ่งสกปรกใต้เล็บได้เหมือนกัน หรือฟันที่ขาวสะอาดได้เหมือนกัน แต่การมีจุดดำบนภาพเนี่ยอาจจะระบุถึงสิ่งที่เหนือธรรมชาติหรือเปล่า นั่นก็คือถ้าในกรณีกล้องไม่เสียนะคะ ก็เป็นอะไรที่ชัดเจนกว่าสัญลักษณ์อย่างอื่น จากนั้นวิทยุก็รายงานเกี่ยวกับผู้บาดเจ็บจำนวนมาก แล้วก็เหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นในวงกว้างนะคะ โดยแสดงให้เห็นว่าสถานการณ์ต่างๆนี่แย่ลงเรื่อยๆ ในไม่ช้านะคะ ก็ถึงคืนที่ตัวเอกมีความรู้สึกไม่ดีเมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างนะคะ เขาสังเกตเห็นอาคารต่างๆที่อยู่ไกลออกไปเนี่ยทั้งหมดถูกไฟไหม้ทั้งหมดเลย เหตุนี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากทิ้งบ้านตัวเองที่ถูกไฟไหม้และออกหาที่หลบภัยนอกนะคะ แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครยอมให้พวกเขาเข้ามาเลย อีกด้านหนึ่งนะคะ เจ้าหน้าที่ฟีมาได้เริ่มประหารชีวิตผู้คนและใครก็ตามที่หลบหนีหรือการสอบสวนของพวกเขาในระยะไกลบ้านของเพื่อนบ้านที่เคยตั้งอยู่นะคะ มีหญิงคนหนึ่งร้องไห้กำลังแบกเพื่อนที่บาดเจ็บหรือไม่ก็สามีของเขา ซึ่งดูสภาพพวกเขาไม่น่าจะรอดจากการบาดเจ็บนั้นนะคะ สถานการณ์เลวร้ายมากขึ้นนะคะ ผู้คนเริ่มสูญเสียบ้านเรือนตื่นตระหนกและหันมาต่อต้านกันเอง จากนั้นข่าวตอนเช้าก็ได้เปิดเผยในที่สุดว่า ผู้มาเยือนอาจจะเป็นอะไรได้บ้างนะคะ สิ่งที่พวกเขาชี้แนะนะคะ ว่าผู้มาเยือนไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวหรือว่าสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะคะแต่กลับเป็นบุคคลวิกลจริตที่ชอบฆ่าคนนะคะ จากการฟังวิทยุแหล่งข่าวอิสระรายงานว่าขณะนี้ฟีมากำลังยิงทุกคนที่พยายามออกไป และประชาชนควรอยู่ในบ้าน และอยู่ห่างจากเขตชานเมือง สถานการณ์กำลังเลวร้ายลงเรื่อยๆ แล้วระหว่างที่กำลังรายงานอยู่นั้น ข่าวก็ถูกตัดออกไปค่ะ ดูเหมือนว่ารัฐบาลจะค้นพบ แล้วก็ปิดปากให้เรื่องเงียบนะคะ ผลก็คือเมื่อวันสิ้นสุดลงนะคะ เราก็ได้รับการเยี่ยมเยียนจากชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานกับฟีมานะคะ เขาถูกไล่ออกหลังจากที่ค้นพบว่าไม่ใช่สิ่งที่ผู้มาเยือนควรต้องกังวล แต่ว่าเป็นสิ่งที่อยู่ภายใต้ในตัวพวกเขาต่างหากที่ต้องน่ากังวลนะคะ ก็คือปรสิตในสมองนะคะ เขาอ้างว่าควรใช้ที่อุดหูเพื่อหยุดการแพร่ระบาดนะคะ การค้นพบนี้ทำให้เขาสูญเสียงาน และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ไม่ไว้วางใจฟีมาอีกต่อไป ด้านนอกเราพบกับผู้พิทักษ์ติดอาวุธที่กำลังเดินเคาะประตูบ้านทุกหลังเพื่อฆ่าใครก็ตามที่มีลักษณะคล้ายกับผู้มาเยือนนะคะ เขาไม่ได้ตรวจสอบซ้ำด้วยซ้ำนะคะตราบใดที่พวกเขามีสัญลักษณ์เพียงอย่างเดียวเขาก็จะฆ่าทิ้งทันทีค่ะขณะนอนหลับตอนกลางคืนนะคะ มีรายงานข่าวว่าเขตกักกันถูกโจมตีโดยกลุ่มผู้ติดอาวุธส่งผลให้ผู้คนหลบหนีไปได้บางส่วนจากนั้นช่องก็ดูเหมือนจะโดนแฮ็กด้วยภาพที่แสดงให้เห็นปรสิตในช่องหู ดังนั้นวิธีนี้อาจจะพิสูจน์และยืนยันว่าผู้มาเยือนคือมนุษย์กลุ่มเดียวกับที่ติดเชื้อหรือเพียงความหวาดระแวงหรือตื่นตระหนกหมู่ผู้คนเท่านั้นที่ทำให้พวกเขาต่อต้านหรือเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือภัยธรรมชาติที่เกิด ดวงอาทิตย์ที่ร้อนมากเกินไปอะไรสักอย่างที่เป็นไปได้นะคะ แต่จิตใจของผู้คนเนี่ยก็หันมาต่อต้านกันเองแล้วก็เป็นศัตรูกันเองนะคะทำให้โลกกลายเป็นความโกลาหลวุ่นวายอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็คือหรือพูดง่ายๆนะคะว่าความร้อนทำให้คนบ้าได้นะคะ แล้ววันนี้ก็ได้สิ้นสุดลงนะคะ ในขณะเดียวกันก็มีสายลับผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามา พวกเขาไม่ได้ปิดบังสิ่งที่กำลังทำต่อไปนะคะเขาเพียงแค่บอกว่าเขาต้องการผู้ทดสอบเพิ่มเติม ชัดเจนว่าพวกเขาไม่ได้นำคนไปทดสอบแต่กลับทดลองบางอย่างเกี่ยวกับพวกเขานะคะ และรัฐบาลเองเนี่ยก็อาจจะตัดสินใจใส่ปรสิตเหล่านี้เข้าไปในหูผู้คนก็ได้ อันนี้ก็คือไม่รู้นะคะ หรืออาจจะช่วยรักษา อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้เราเดาเอานะคะ เพราะว่าก็ไม่มั่นใจกับรัฐบาล เขาได้พูดข่มขู่ตัวเอกว่าตัวเอกเนี่ยไม่มีสิทธิ์ซักถามเกี่ยวกับการรักษาหรือยาอะไรทั้งสิ้นนะ หากถามอะไรต่อไปเขาจะยิงทิ้งทันทีต่อมาเราก็ได้รับการมาเยือนกับชายติดอาวุธวิกลจริตที่ฆ่าคนนะคะ โดยลักษณะเครื่องประดับของเขานะคะ ช่างน่าขยะแขยง เพราะเขาตกแต่งไปด้วยสร้อยที่ร้อยด้วยนิ้วคน ดวงตาหรือแม้กระทั่งฟันของคนที่เขาเคยฆ่ามันนะคะ เขามาที่นี่เพื่อต้องการทดสอบว่าตัวเอกเนี่ยได้เป็นผู้มาเยือนหรือไม่ หากมีสัญญาณแค่เพียงอย่างเดียวว่าใช่เขาก็จะยิงทิ้งทันที ซึ่งเหมือนตัวเกมเฉลยว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ฆ่าเพื่อนบ้านเราอย่างเลือดเย็นนะคะ และทำให้ลูกสาวของเขาเนี่ยต้องกำพร้า และอีลุงเนี่ยก็ปล่อยเราไปก่อนนะคะ ไม่นานเราก็พบว่าผู้นำลัทธิ ซึ่งมีสมาชิกหลายคนอยู่นอกบ้านเนี่ยพวกเขากำลังทำพิธีบางอย่างเพื่อจุดกองเพลิง แล้วต่อมาเราก็ได้เรียนรู้ว่าพวกเขาใช้ไม้เหล่านี้จุดกองไฟยังไงนะคะ พวกเขาเชื่อในความตายแล้วก็เชื่อว่านั่นคือหนทางสู่การไถ่บาป เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างนะคะ เราจะเห็นผู้คนจำนวนมากถูกกักกันนะคะ โดยฟีมาแล้วก็มีศพบางส่วนถูกแสดงไว้เพื่อการเตือนใจสำหรับผู้ที่พยายามหรือว่าอาจจะเป็นผู้มาเยือนในอนาคตก็ได้นะคะ ตัวเอกจบค่ำคืนนั้นด้วยการนอนหลับค่ะเพื่อดูข่าวในเช้าวันพรุ่งนี้ รายงานข่าวระบุว่าฟีมาเนี่ยให้ความช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากการโจมตีในเขตกักกันโรคและขณะนี้พวกเขาก็กำลังจัดหาที่พักให้กับพวกเขาในเขตชานเมือง โดยใช้บ้านของเจ้าของบ้าน หมายความว่าเจ้าของบ้านอาจจะถูกบังคับให้อยู่กับคนแปลกหน้านะคะ สัญญาณใหม่ที่จะเป็นผู้มาเยือนนะคะ ก็คืออาการเหงือกเลือดออกนะคะ นอกจากนี้ข่าวยังรายงานเกี่ยวกับลัทธิใหม่ที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าพวกเขาต่อต้านฟีมาบางทีพวกเขาอาจจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างในขณะที่โลกดูเหมือนจะล่มสลายนะคะฟีมาและรัฐบาลเนี่ยเป็นองค์กรลึกลับที่คอยตามล่าหาคนทดลองใหม่ๆมากมายนะคะลัทธิต่างๆมากมายก็เริ่มบูชาสิ่งใหม่ๆและก่อให้เกิดการทำลายล้างและความตายนะคะกลุ่มผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ติดอาวุธเนี่ยก็ได้ลงมือจัดการตัวเองหรือสังหารผู้บริสุทธิ์แล้วก็ผู้มาเยือนจนหมดสิ้นนะคะ ก็คือโลกโกลาหลมากเลย มีทั้งนักต้มตุ๋นมีทั้งผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จอมปลอมนะคะ แล้วรัฐบาลที่พร้อมที่จะไม่ซื่อสัตย์เราตลอดเวลานะคะและมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ แมวตัวเอกเนี่ยได้ไปดึงพรมทำให้เราเจอกับประตูชั้นใต้ดินของบ้านนะคะเหมือนเป็นหลุมหลบภัย แต่พอเดินลงไปเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นอุโมงค์จนเจอกับชายคนหนึ่งซึ่งอยู่อีกด้านที่เรามองไม่เห็นเขาอธิบายว่าเขาและเพื่อนๆของเขาเนี่ยขุดดินเข้าไปเพื่อที่จะหนีความร้อน เขาก็ได้พบกับอุโมงค์แห่งนี้ แล้วก็ถูกขุดเอาไว้ล่วงหน้าแล้วด้วย ในที่สุดเราก็ได้พบกับหลุมลึกลับที่ทำให้เกิดความผิดปกติมากมาย ก็ได้ลองลงไปนะคะ ก็ได้พบกับทะเลน้ำตื้นที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลย แล้วก็มีวัตถุเรืองแสงลอยอยู่กลางอากาศนะคะ ตัวตนที่ดูเงียบสงบนะคะ เขาได้บอกกับตัวเอกว่าไม่ต้องกังวลแล้ว นั่นคือความตาย โดยไม่มีการเปิดเผยอะไรมากกว่านั้นนะคะ สิ่งนี้จะเคลื่อนย้ายตัวเอกไปยังสถานที่ที่ห่างไกลในดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ทุ่งหญ้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเติบโตได้ และบ้านที่เปล่าเปลี่ยวที่อยู่ตรงกลาง เมื่อตัวเอกเข้าไปนะคะ เขาก็ได้รู้สึกถึงความกลัวและความเหงา แต่ในขณะเดียวกันนะเขาก็รู้สึกสงบและผ่อนคลาย และก็รู้สึกว่าทุกอย่างเรียบร้อยด้วยดี และเมื่อก้าวมาถึงในบ้าน เขาก็รู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปหลายวัน หลายสัปดาห์ หลายเดือน หรือแม้กระทั่งหลายปี ตัวเอกรู้สึกสบายใจและสงบ แต่เขาก็อยากจะพบกับใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่าง เขาปรารถนาที่จะพบพวกเขาอีกครั้ง แต่ว่าไม่มีใครเลย ไม่มีอะไรเลยนะคะในนั้น และตัวเอกก็ดูเหมือนไม่จำเป็นต้องกินหรือว่าทำอะไรเพื่อเอาชีวิตรอดแล้ว เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับความว่างเปล่า และการไม่ทำอะไรเลยนั้นทำให้เขารู้สึกสงบโดยถึงแม้เขาไม่มีใคร ไม่มีความกังวล ไม่มีความเครียดใดๆ จากนั้นเขาก็นอนอยู่บนหญ้านะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นชั่วนิรันดร์ตัวเกมไม่ได้เปิดเผยนะคะ ว่าเขาเสียชีวิตหรือเปล่า หรือเป็นการกระทำอะไรสักอย่าง เพียงเหมือนเคลื่อนย้ายจิตใต้สำนึกของเขาอะไปอีกโลกหนึ่งเท่านั้น นี่ก็อาจจะเป็นฉากจบที่happy ending ที่สุดเท่าที่เราเล่นมาทั้งหมดนะคะ มันรู้สึกว่าการจบของฉากเนี้ยมันดูปลงกับชีวิตมาก เหมือนแบบหลุดพ้นอะทุกคน ซึ่งจะมีฉากจบอีกหลายแบบนะคะ ประมาณ 10 ฉากมั้ง เราก็จะต้องไปหาเพิ่มแล้วก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปนี้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย